ส่วนของรถโดยสารสาธารณะเนี่ยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดของเราเนี่ยมีมาตรการคุมเข้มนะครับ เราแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ ช่วงก่อนเทศกาลเนี่ยครับเราก็จะมีการตรวจความพร้อมของผู้ประกอบการ ซึ่งที่จะนำรถออกมาใช้นะครับ เราเป็นการตรวจความพร้อม ไปถึงอู่สถานที่เป็นการไปกำชับผู้ประกอบการนะครับ ว่าก่อนที่คุณจะนำรถออกมาให้บริการประชาชนในช่วงก่อนเทศกาลหรือในช่วงเทศกาลนะครับ คุณจะต้องตรวจความพร้อมของรถก่อนให้มีความพร้อมนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆ แล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของพนักงานขับรถนะครับ จะต้องมีความพร้อมนะครับ แล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับสำหรับในช่วงเทศกาลก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 29 จนถึงวันที่ 2 เลยนะครับ ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดของเราเนี่ยมีการมอบหมายเจ้าหน้าที่ออกไปกำกับควบคุมดูแลการใช้รถโดยสารสาธารณะนะครับ ประจำสถานีขนส่งผู้โดยสารของจังหวัดบุรีรัมย์เราทั้ง 3 สถานีนะครับ ประกอบด้วยสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สถานีขนส่งผู้โดยสารนางรอง แล้วก็สถานีขนส่งผู้โดยสารประโคนชัย นะครับ ซึ่งรถโดยสารแต่ละคันที่นำออกมาใช้นะครับ เข้าใช้บริการสถานีของเรานะครับ ก็จะต้องผ่านการตรวจจากเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ในด้านของตัวรถ และในด้านของพนักงานขับรถนะครับ คือรถทุกคันจะต้องมีความพร้อมในเรื่องของการที่จะนำออกมาใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ถ้าพบว่า รถคันใดหรือพนักงานขับรถคนใดที่ตรวจพบแล้วว่าไม่มีความพร้อมเนี่ย สำหรับในเรื่องของรถเนี่ยเราสั่งเปลี่ยนทันทีนะครับ และในเรื่องของพนักงานขับรถเนี่ย ถ้าเกิดพบว่าคุณปฏิบัติหน้าที่โดยไม่มีความพร้อมเนี่ยเราจะสั่งลงทันทีนะครับ ไม่ให้ ขับรถต่อไป อันนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารที่ใช้บริการนะครับ และก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการด้วยครับ
จะมีการสำรองเที่ยวรถและคาดว่าสามารถรองรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางทั้งขาไปขากลับเพียงพอมากน้อยเพียงไหน
อันนี้มีการเตรียมความพร้อมไว้ครับ ในส่วนของผู้โดยสารที่จะเดินทางออกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถ้าเกิดมีผู้โดยสารที่ ล้นสถานีและรถโดยสารไม่เพียงพอเนี่ยเรามีการเตรียมรถโดยสารไม่ประจำทาง30ไว้นะครับสำหรับเสริมเที่ยวให้บริการเพื่อไม่ให้มีผู้โดยสารตกค้างภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารของจังหวัดบุรีรัมย์เราครับ